ตำป่าทะเลครับผม สวัสดีอีกรอบครับ สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มขาวสะเก็ดหนุ่มขี้เมาครับผม สะเก็ดหนุ่มขี้เมาในเสนอเมนูตำป่าทะเลครับผม สุดจัดประหลัดบอกครับผม เดี๋ยวให้ดูของวันนี้ครับผม ตำป่าทะเลครับผม ตำป่าทะเลครับผม อยู่ในป่าอีกแล้วครับผม ทะเลไม่รู้อยู่ไหนครับผม หาเอาเองครับผม กุ้งกับกุ้งน้ำจืดครับ ปลาหมึกก็ปลาหมึกน้ำจืดนะครับผม ใส่พริกลงไปนะครับผม ใส่เยอะๆ เอาอะไรมาแม่งใส่แม่งหมด ใส่ไปเลยครับผม ติดต่อ ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ขาวสะเกดหนุ่มขี้เมาครับผม สุดจัดประหลัดบอก ประหลัดบอกต่อนะครับ ประหลัด จากประหลัดมันคือใครครับไม่รู้ ตำป่าทะเลต้องเผ็ดๆนะครับ มันถึงจะจี๊ดจ๊าดได้ใจ โอ้ พริกแหลกยากมากเลย นานๆตำทีครับ ไม่ค่อยได้ตำบ่อยครับผม อย่างอื่นตำบ่อยจัง ใส่ไปก่อนเลยนะครับ มะเขือเทศ มะนาวครับ ใส่เยอะครับ มะนาวกันคาวครับผม พวกปลาหมึกกับกุ้งคาว คาวเหลือเกิน คาวมาก ตัดเลี่ยนได้นะครับ มะนาวครับผม มะนาวสดๆ บีบใส่ปาก ไม่สะใจกินแม่งเลยครับผม สุดจริงๆครับ สุดจัดประหลัดบอกครับ บอกต่อแล้วครับผม ตามด้วยครับ มะระครับ สุดๆครับผม เดี๋ยว มะนาว บีบมะนาวก่อน ลืม ทิ้งเลยนะครับขยะมันย่อยได้ทิ้งครับ โปรดรักษาโลกนะครับอย่าทิ้งขยะที่ ย่อยสลายไม่ได้พวกมะนาวเนี่ยย่อยได้ครับผม รสครับผม ใส่เยอะไหม มีเยอะไม่ได้ครับผมมีนัวครับผม ของก็ดีจริงๆ ตามด้วยครับผม น้ำตาลครับผม มันไม่มียี่ห้อนะผมมาไม่ได้ถุงมันใหญ่เกิน ฟังพี่เสด็จแล้วกัน คนคืออายก็เอิ้นผู้ชายบ่มียี่ห้อ ปุ่นนะ ลูกอีสานครับผม พูดคอมเมนต์ไม่ค่อยได้ครับพูดไม่ใช่พูดคอมเมนต์ไม่ค่อยได้คนคอมเมนต์คนสวยครับผม ขาดไม่ได้ครับผมสูตรเด็ดครับผมสูตรจัดประหลัดบอกปลาร้า MUM ครับผมนัวไม่กลัวใครผมไม่ได้โฆษณาแกครับผม KFC แกครับผม แกรวยแล้วรวยอีกผมจนลงจนลงครับผมเมื่อไหร่จะรวยไม่รู้ครับผม เราอย่าท้อถอยครับแซ่บนัวไม่กลัวใครจะใส่เยอะนะครับผมเพราะว่าของเขานัวจริงๆขวดเดียว กิน ได้หลายวันแล้ว เกือบเดือนครับขวดนึงเกือบเดือนครับผมนัวจริง เอาสัก2 ช้อนพอครับผม ว้าวเยอะแล้วเรียบร้อยโรงเรียนแจ็คครับผม สิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย สิ่งเราขาดไม่ได้เลย ทิพพารส นี่นะครับของดีของคนไทยครับผม ของคู่บ้านคู่เรือน ขาดไม่ได้จริงๆ ปลาร้า MUM ต้องฉลากสีแดงเท่านั้นนะครับผมสีแดงฉลากสีแดง วันนี้หน้าตาจะออกไงไม่รู้นะครับผมผมไม่ใช่เชฟครับผมถ้าเชฟการันตีเลยว่าความอร่อย แต่ผม สไตล์บ้านนอกต้องชิมนะครับผม การตำ ปลาทะเลนะครับผม ขาดไม่ได้นะครับผมคืออันนี้นะครับผม ผักชีอันตรายครับผมอย่าลืมใส่ผักชีอันตรายครับผมระวังบาดมือบาดปากนะครับผักชีใบเลื่อยครับผมอันตรายไหมครับผมฟังแค่ชื่อรู้แล้วครับผมใบเลื่อย เลื่อยยนต์น่ากลัวด้วยตัดมาเลยครับผมใส่ พวกนี้จะดับ กลิ่นคาวได้ครับอร่อย ร้านอื่นเขาตำปลาใส่หน่อมงหน่อไม้ปลาทุกอย่างของผม มีแต่กุ้ง กับหมึก เน้นๆครับผม อันนี้ผักชีอันเนี้ยใส่ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็กินเลย ผมอยากให้แฟนๆดูครับในครก แค่นี้ก็พอแล้วนะครับผม แซ่บนัวไม่กลัวใครครับผม ขาวสะเก็ดมาเองวันนี้ ติงตองมาอีกแล้ว มีงานเข้าครับผม เอาไว้ก่อน ทุกอย่างมีทางแก้ครับผม ความจนมันน่ากลัวนะครับผม แต่ความจนไม่ใช่กรรมพันธุ์ครับผม ใส่ตั้งแรกครับ ใส่นี่ก่อนครับผม กับปลาหมึกนะครับผม แล้วก็ตำให้เข้ากันนะครับ ตำให้เข้านัวก่อน ให้เขาร้องนัวก่อน ให้เขาเข้าเครื่องก่อน เพราะว่าพวกนี้นั่นก่อน ตามด้วยกุ้งสดนะครับ กุ้งสด กุ้งจากแม่น้ำ กุ้งจืดนะ แม่น้ำจืดครับ เก็บตรงนี้นะครับผม ป่าธรรมชาติบ้านเราเลี้ยงเอง อันนี้เอามาแค่สี่ตัว มาเยอะไม่ได้ เดี๋ยวน้องๆพี่ๆไม่มีอะไรกิน น้องกินเยอะๆอ้วน ตำป่าทะเลเราวันนี้ครับผม ตำป่าทะเล น่าจะตำในทะเลนะ ทำไมตำในป่า นี่ครับ ตำป่าทะเลยกทะเลมาไว้ป่า แล้วก็ตำแต่ในป่า คือว่าตำป่าทะเล ชิมก่อนนะครับผม สุดจัดไหม ปลัดไม่ต้องบอกต่อปลัดครับผม อร่อยแน่นอนครับปลัด ขาดครับผม ขาดความหวาน สุดๆครับผม แดงแจ๊ด วันนี้แดงแจ๊ด อ้าว ถุงอยู่ไหน หาย หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง คนที่เข้ามาดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม แล้วก็ฝากติดตามเพจเกษตรพารวยนะครับผม เกษตรพารวย เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเกษตรพารวยครับผม แบบนี้ครับผม แบบนี้หน้าตาครับผม หน้าตามันนี้ตำป่าครับผม ทะเลครับผม ยกมาไว้ที่ในป่าครับผม ป่าล้วนๆครับผม นี่ต้องยูคา หนึ่ง สอง นี่ครับ ถอนได้ครับผม ป่าในบ้านผม รากไม่ลึก ไม่ลึกนะครับ รากไม่ลึก รากยูคาแต่บ้านผมไม่ลึก เพราะว่ามันไม่มีรากไง เลยมันไม่ลึก <laughs> ผมหักเอาไว้นะครับผม เสียบไว้มันร้อน ขั้นตอนครับผม จืดจัด สุดจัด สุดจัด ปลัดบอกครับผม บอกต่อนะครับผม ปลัดคือใครยังไม่รู้เลย เดี๋ยววันหลังชวนปลัดมากินดีกว่า พบกับขาวสะเกษได้ครับผม ทางช่องทาง YouTube ขาวสะเกษหนุ่มขี้เมาครับผม กินอะไรก่อนดีนะ อยากใช้มือเหมือนกันนะ กินอย่างนี้มันจะแซ่บไหม ดูหนวดหมึกครับ หนวดหมึก อื้อหือ กุ้งกินต้องกินตัวเป็นๆนะครับ กุ้งครับ เขาไม่อยากพูดเลยครับ ว่ามันอร่อยมากมาก ดูหน้าตา อร่อยมากมาก เนี่ย มาได้ครับผม มะระขี้นก โควิดอย่าพูดถึง ชินหูทุกวัน 3 เดือน 4 เดือนเนี่ย ต้านโรคมะเร็งครับผม มะระขี้นก ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทยครับผม ปลูกมะระขี้นก เผ็ดจริง ได้ใจ จี๊ดจ๊าด เอาครกมาดีกว่า เอามาครกดีกว่า จะได้เห็นกันทุกวัน ของดีและประโยชน์เยอะครับผม เป็นมะระ สุดๆ พี่น้อง หมึกครับ หมึก หมึกก็เอาหนวดเท่านั้นครับ หนวดเท่านั้นครับผม อื้อหือ ผู้จัดประหลัดจะบอกครับ แจ๋ว อื้อหือ ตำป่าอย่าใส่พวกเส้นมะละกอเยอะนะ ทะเลอะ ผมชอบน้องกุ้งครับ ไม่ใช่กุ้ง น้องกุ้ง ไม่ใช่ผู้คนนะ นี่น้องกุ้งครับ อื้อหือ อื้อหือ ใครอยากกินตำป่าทะเลก็คอมเมนต์มาครับ ช่องยูทูบ ได้ยังเลยครับ เดี๋ยวผมแอดหา อยากกินครับ ผมตำกินฟรีครับผม หมู่บ้านสุขใจ 5 เอา เฮ้ย อยู่ในป่าไม่มีบ้านสุขใจ เดี๋ยวผมติดต่ออีกครับผม อื้อหือ ปลาหมึกก็หนวดหมึกนะครับ หนวดหมึกเนี่ย อื้อหือ ผมเชื่อเลย ทุกคนไปร้านไม่ถูกใจหรอกครับผม แต่เราเสียตังค์แล้วกินกันหมดไง นี่เราตำเองกินเอง อร่อยแน่นอน หมึก 50 กุ้งสี่ตัว 20 บาท ผักพวกนี้ เก็บตามบ้านครับ สบายสบาย ก็อยู่ในเมืองอะ ซื้อ อื้อหือ เนี่ย ผักบุ้ง พูดไม่ได้เต็มปาก มาละตัวใหญ่มากเนี่ย กินนี้จะเลี่ยนหน่อยนะ ถ้ามันเลี่ยนใส่เครื่องเยอะครับผม ไปร้านมันจะเลี่ยนแต่เราตำเองไม่เลี่ยนหรอกใส่เครื่องเยอะอย่าห่วงเครื่อง อ่ะกินไปมันจะหมดแล้ว ของทะเลจะหมด หมึกครับหยุดหยุ่นได้นะครับหมึก เฮ้ยแซ่บ แซ่บ อะไรวะ แซ่บกระดอกระเดี้ย อีดีจริงๆภาษาสวยก็ โอ้พระเจ้าแอมลีลัง ภาษาเขมรก็โอ้จะงันจะนับ ผมได้หลายภาษาเดี๋ยวผมจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาเนี่ย ภาษาสวยกับภาษาเขมรเนี่ยแต่ภาษาปากีสไม่ต้องมาพูดกับผมนะ มือน้อยๆของท่านเนี่ย กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม โอ้ยไม่ใช่ไอ้ห่ากดมั่วทั่วอะไรเบอร์อะ นี่ครับมือนี้น้อยของท่านครับเนี่ย ไม่ใช่มือนี้นะมันกดผิดขอโทษ กราบขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยกดเนี่ย จิ้มนะครับผม ถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับล่วงหน้าครับผม สิ่งใด ไม่ดีก็ ติดตามได้มาสิ่งใดดีก็ โอเคนะครับผมขาวสะเก็ดน้ำเงินมาผม ถิ่นอีสาน หอมแดงครับผมศรีสะเกษขึ้นชื่อหอมแดง หอมแดง อันนี้ไม่แดงมันเขียว กินไม่ได้ครับมีเวลาเยอะแยะ งานเข้ามาแต่เพิ่งทำงาน เรามากินส้มตำให้ก่อน อ่ะ มะเขือเทศครับผมกินแล้วหน้าตาดี ดีเหมือนผม ตรงไหนวะ ผมไม่ใช่นักบังคับครับผมจะได้โม้ แต่จริงๆครับผม แซ่บนัวไม่กลัวใครเพราะอร่อยครับผมตำเรื่องนี้ไม่รู้ MGM ครับผม ผมไม่ได้ขายนะทำมาบ้านผมไม่ได้ขายนะบอกว่าไม่ได้ขาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้กินเนี่ยกินนานหน่อยนะ ความเผ็ดมันตำเผ็ดเผ็ด <coughs> ดูหน้าตาจาก ดูหน้าตาเนี่ยแดงหมดแล้วจากคน ขาวๆหน้าแดงหมดเลย <laughs> ตัวจริงดำดำ กล้องมันดีครับผม ปลาหมึกต้องกินแบบ ใครไปกินที่ร้านไม่สามารถทำนี้ได้หรอก ต้องกินที่บ้านเราในป่านั้น จะกินที่ร้านเนี่ย ต้องมีช้อนส้อมกินแล้วแกะกินแกะกิน กินนมผมพี่น้อง ทดน้ำหน่อย อยู่ด้วยกันนานๆนะครับผมอยู่ด้วยกันนานๆ ยอมสาวสะเก็ดหนุ่มขี้เมา สุดจัดครับพี่น้องสุดจัด ประหลัดบอกต่อด้วยประหลัดประหลัดคือใครผมยังไม่รู้เลยประหลัดคือใคร คอมเมนต์เข้ามานะครับผมจะทำกันกินผมตำให้กินฟรีครับผม อยากกินอะไรคุณซื้อเข้ามาผมตำให้กินฟรี ไม่คือตังค์ครับ กินน้ำหน่อยเผ็ด สุดจัดประหลัดบอกครับผม ฝากติดตามช่อง YouTube เลยนะครับผม ขาวสะเก็ดดมขี้เมา เมาจริงเมาทุกวันครับผม เดือดร้อนกระเป๋าเมียครับ ของเงินเมียใช้ ตัวเองไม่มีงานทำ ทำงานวันละ50 บาท รับจ้างเมียซักผ้า สุดจัดครับรัฐจะบอกได้เลยครับรัฐผม ทำไมมันจะกินมันได้ได้หมดเลยครับผมกินเยอะๆครับผม ทำไปเรื่อย ชีวิตจะดีขึ้น กินขี้นก หมดแล้วพี่น้องหมดแล้ว จะกินอะไรก็โอ้ยเหลือแต่พริกแล้วกินไม่ได้พริกเผ็ด ปลาหมึกก็หมดถั่วก็หมดทุกอย่าง กินก่อนนี้น้อยใจ ฉลากสีแดงนะครับผม MUM แซ่บนัวไม่กลัวใคร ฝากติดตามช่องขาวสะเก็ดด้วยนะครับผมขาวสะเก็ดหนุ่มขี้เมา แซ่บนัว สุดยอดพี่น้อง วันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามาติชมผม สวัสดีครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผม เมนูอะไรก็บอกมานะครับ ผมทำให้ครับผม อยากกินอะไรครับผม ฝีมือผมไม่ใช่เชฟครับผม ใครมากินบ้านผม ผมกล้าการันตีเลยครับผม ทุกคน 5 ดาวแน่นอน วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า พูดไม่ค่อยชัดแล้ว เมา กินลมที่เมา เอาอีกสักโบกนึง แอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผม อย่ากินเยอะ กินพอประมาณ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม